หลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ ปีของ Fearless Shadow ได้จบลงไป ก็ได้ทำให้ทุกคนได้เศร้าหมองเป็นอย่างมาก <laughs> เมื่อตอนงาน The Game Award ก็ได้มีเกมเกมหนึ่งที่ได้ปรากฏขึ้นมา แล้วนั่นก็คือ เกม Sonic Racing Crossworlds นั่นเอง จบไปกับปี Shadow ได้ไม่นานก็มีเกมใหม่ทันทีเลยนะครับผม ซึ่งผมได้ร่วมทดสอบ
ไอ้พวก beta tester เอ้ย
Closed Network Test
เอ้ยไอ้พวก beta
เอ้ยไอสัตว์กู beta tester และจะมาเล่าคร่าวๆกันนะครับว่าเกมเป็นยังไง และระบบเป็นยังไงกันบ้าง ณ เวลาตอนนี้ที่ผมก็ได้เล่นก็ทดลองประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วก็อยู่ rank C
ไอ้เหี้ยกูสาบานจริงๆด้วยกูไม่ได้เล่นกาแล้วเกมมัน up rank ให้กูแค่นี้ว่ะไอ้เหี้ย
กูกลับไปตัดรีวิวเถอะเพื่อนเลิกบ่นได้แล้วไอ้สัตว์
กูเตรียมทำซาวแป๊บ
ผมอาจจะไม่ค่อยเก่งเกมแข่งรถมาก footage ก็อาจจะเล่นกากๆหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นตอนนี้ก็มีแค่เปิด test ให้กับ พี เอส ห้า นะครับไม่รู้ว่าจะมีการเปิดอีกรอบเปล่า งั้นเราไปเริ่มเนื้อหาหลักกันดีกว่า Sonic Racing Crossworlds คืออะไร เกมนี้คือเกมแข่งรถเกมใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆในปี สองพันยี่สิบห้า เป็น spin-off ของเกม Sonic และก็เป็นภาคต่อจากทีม Sonic Racing อีกด้วย พัฒนาโดย Sonic Team และจัดจำหน่ายโดย SEGA เหมือนอีกเช่นเคย เกมนี้จะมีตัวละครจากจักรวาล Sonic อย่างมากมาย และยังไม่ใช่รวมถึงแค่นั้นนะ รวมไปถึงจะมีตัวละครจากเกม SEGA มาแจมอีกด้วย เกมนี้จะลงให้กับเครื่อง พี เอส ไฟว์ พี เอส โฟร์ Xbox Series X S Nintendo Switch และ พี ซี
ไอ้เหี้ยลุงงี้ก็พูดทุกเครื่องแล้วก็ยกเป็นมือถือก็ได้ดีกว่าไอ้สัตว์
Gameplay โดยใน gameplay ของ beta นั้นเราจะได้เล่นเกมแข่งรถแบบเกมแข่งรถ arcade ทั่วไปเลย แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้คือระบบ trick และระบบ trick ของเกมนี้ใช้เมื่อตอนเราอยู่กลางอากาศแล้วหมุนอนาล็อกขึ้นลงซ้ายขวา ยิ่งทำ combo มากขึ้นเท่าไหร่ ความเร็วก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่าที่ผมเข้าใจนะ และระบบ item ในเกมก็จะแยกอยู่เป็นสี่ประเภทคือ ประเภทโจมตี ประเภทป้องกัน ประเภทขัดขวาง และประเภท boost ตัวเอง สิ่งที่ทำให้เกมแตกต่างจากเกม Racing อื่นในตลาดไม่ใช่แค่ระบบนี้นะ แต่ระบบหลักสำคัญของเกมนี้คือ ระบบการเปลี่ยนฉากหรือด่านภายในเกมกลางคันนั่นเองครับผมโดยระบบนี้เสริมทำให้เกมมีอะไรสนุกๆมากขึ้น โดยเมื่อวงแหวนยักษ์ปรากฏขึ้นมา สอง วง ผู้ที่อยู่ที่ หนึ่ง สามารถเลือกระหว่างสุ่มด่าน หรือด่านที่เลือกไว้ให้แล้ว และจะมีการสุ่ม jam time ด้วยนะ และใน test รอบนี้จะมีทั้งหมด หก ด่านด้วยกัน และด่านที่เป็น Crossworlds อีก ห้า ด่าน โดยด่านหลักก็จะมี Metal Harbor Rainbow Garden Ocean View E Stadium Wonder Museum และก็ Water Palace นั่นเองครับ และ Crossworld ก็จะมี Roulette Road Sky Road Kraken Bay Dinosaur Jungle และพิเศษเลย Lava Cave จากเกม Galaxy Force ที่เป็นด่านแรกที่มาจากเกมในเครือของ SEGA มาปรากฏให้กับเกมนี้นั่นเองครับ แล้วก็ผมแอบเห็นด้วยนะว่าจะมีด่าน Radical Highway ด้วย โดยส่วนตัวของผมผมชอบด่าน Roulette Road มากเลย เพราะว่า drift มันที่สุดแหละ แล้วก็ด่าน Ocean View ที่ชอบตั้งแต่ภาค All Star แล้ว เราพูดถึงการแข่งขันน่าจะจบแล้ว เรามาดูหน้าเมนูกันว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่านะตอนนี้ ณ ตอนนี้ Closed Network Test มีแค่เล่นออนไลน์กับเลือกตัวละครแต่งรถนิดหน่อย โดยในตัวละครเกมนี้ ณ ตอนนี้มีให้เล่นทั้งหมดแค่ เก้า ตัวละครเท่านั้น แต่ในเกมเต็มจะมีให้เล่นถึง ยี่สิบแปด ตัวหรือมากกว่านั้นเลย รวมไปถึงตัวละครจากซีรีส์ Netflix อย่าง Sonic Prime ด้วยนะ เมื่อ Pre-order Deluxe Edition และในตัวอย่างเกมก็เปิดเผยตัวละครเกือบทั้งหมดแล้ว และตัวละครแต่ละตัวก็ stat ไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างเช่น Sonic ที่ความเร็วนี้พุ่งปรี๊ดเลย เรามาพูดถึงเรื่องรถกันดีกว่า ณ ตอนนี้รถมีอยู่สี่สายด้วยกัน โดยมีสาย Speed สาย Acceleration สาย Power และสาย Handling ถ้าที่ผมเข้าใจก็คือสาย Speed คือเร็วกว่านั่นแหละ Acceleration คือไม่รู้สิ เอิ่มแบบ การเร่งเครื่องหรือการ boost น่าจะดีกว่าชาวบ้านเขามั้ง ผมขอโทษครับผมเล่นเกมแข่งรถไม่เยอะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลยเรื่องพวกนี้ <laughs> สาย Power คือการชน น่าจะทำให้วงแหวนของคนอื่นกระเด็นมากกว่าเดิมนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจ เออเออนั่นนั่นแหละ สาย Handling คือการคุมรถให้มันนิ่งที่สุดนั่นเองครับผม และสายสุดท้ายที่ปิดไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ก็น่าจะพอเดากันได้ว่ามันคือ Extreme Gear นั่นเองครับ และระบบแต่งรถตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก จะนิดๆหน่อยๆก็สามารถแต่งเสริม stat ของรถเรามากหรือน้อยกว่าเดิมได้ด้วย และเราสามารถติดสติกเกอร์ให้กับรถเราได้อย่างอิสระเลย ผมชอบมากๆครับระบบนี้ และอย่างสุดท้ายเลยระบบ skill โดย skill จะมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกัน โดยจะมีประเภทเกี่ยวกับไอเทม รถ และก็วงแหวน หลักๆเลย skill จะใช้ หนึ่งถึงสาม ช่องในการใส่ และเราจะมีทั้งหมด หก ช่องด้วยกัน เราก็ต้องมาดูกันเองว่าเราจะใส่อันไหนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรถเราสำหรับผมนั้นจะใช้ Speed Air Trick และ Ultimate Drift Charge เพื่อเพิ่มความเร็วในการเล่น trick สูง และ drift ได้ถึง สี่ ระดับกันเลยทีเดียว และ skill รองจะใช้เป็น Ring Range Up และ Level หนึ่ง Quick Charge พอ Level หนึ่งเราสามารถชาร์จได้เร็วมากขึ้น และเผื่อเรา drift ได้แค่ level หนึ่งแล้วปล่อย เรามีโอกาสทำให้ความเร็วมากกว่าคนอื่นๆ และก็เพิ่มระยะการเก็บวงแหวนก็เพื่อเพิ่มความเร็วตัวเองเหมือนกัน ประสบการณ์การเล่นของผม สำหรับผมเกมนี้ถือว่าทำได้ระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ไปสู้กับเกม racing เกมอื่นในตลาดได้ไหมผมว่ามันได้นะ แต่ต้องคอย support ได้เลยแหละครับ ผมเล่นเกมนี้ก็เยอะพอสมควรแล้ว ผมขอพูดอะไรในฐานะคนเล่นเลยแล้วกัน ในตอนแรกผมก็รอ beta นี้แล้วแล้วคิดว่าตัวเองจะไม่ได้โค้ด แต่ก็ได้มาซะงั้นเฉยเลย ตอนแรกผมก็งงปุ่มคันเร่งมากเลย เพราะว่าอยู่ดีก็เปลี่ยน Input จากทีม Sonic Racing แต่สามารถปรับได้ในหน้าเลือกตัวละคร ตอนแรกผมก็งงหาจนงงอะว่ามันปรับตรงไหนวะ แล้วผมเล่นเกมนี้ก็สนุกมากนะ แต่ว่าผมเจอปัญหาเยอะพอตัวเลย ทั้งอยู่ๆเกมก็เด้งไปหน้าเกมเฉยเลย error สองสามครั้ง แต่ที่หนักสุดเลยค้างอยู่หน้าประตู Crossworlds นี่แหละ ไปไหนต่อไม่ได้ และสิ่งที่ผมอยากติใน beta นี้อีกอย่างคือ มันไม่มี text บอกอะไรหรือว่าหน้าต่างอะไรบ้างเลย และไม่มีการตั้งค่าเลย อันนี้สำคัญมากๆครับ คือไม่มีเกมไม่มีการตั้งค่าไม่สามารถปรับสี ปรับแสง ปรับหน้าจอ คือปรับเชี่ยอะไรไม่ได้ ผมรู้ว่ามันคือ beta แต่แบบเรื่องของพื้นฐานระบบอย่างการตั้งค่าก็ควรมีเว้ย แบบมันควรมีนะเว้ย มันไม่มีได้ไง แล้วก็ขอกลับมาชมครับ ระบบ trick ของเกมนี้ผมว่ามันดีและมันสนุกมากๆเลยครับ และ skill ที่มีหลากหลายให้ปรับนี่แบบ นี่แค่ beta นะ ไม่รู้ว่าเกมเต็มจะมีอีกไหม และอีกอย่างหนึ่งเลยคือ item ในเกมที่มีความหลากหลายและความสนุกตัวเกมตั้งแต่ beta แล้วอะแบบอย่างเช่นที่ผมแบบชอบที่สุดนะ เป็น item boost ที่เรากลายเป็นรถใหญ่และไล่ทับคนอื่นเนี่ยแบบผมโคตรชอบเลยอะและอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดคือ เรื่องของเพลงที่ผมได้ฟังแล้วแล้วแบบ มันยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสำหรับผม มันไม่ใช่มันไม่ดีนะครับ แต่แบบภาคทีม Sonic Racing มันทำได้ดีกว่า ผมฟังไปฟังมาเพลง โอ เอส ที เกมนี้ก็จะแบบอารมณ์เหมือนแบบโปเกมอน Sword and Shield เลย ผมยังพูดอะไรเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่นิดเดียวจริงๆครับ beta ครั้งนี้ สรุปข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือ gameplay สนุกพัฒนาดีกว่าภาคเก่า ระบบแต่ง skill ที่มีให้หลากหลาย ด่านดีไซน์ออกมาดี ข้อเสีย bug จุกจิกมากมาย ไม่มีการตั้งค่า ปัญหา lag ที่เกิดขึ้นในหน้าเมนูและล็อบบี้ และภายในเกมระหว่างการข้ามด่าน รวมๆแล้วมันคือเกม racing ที่ดีเกมหนึ่งเลยครับ ขอให้เกมเต็มนำไปปรับปรุงและทำให้ดีกว่าเดิม เกมมาถูกทางแล้ว ก่อนอื่นเลยครับ ผมขออภัยที่ไม่ได้อัพคลิปซะนานเลย เพราะติดสอบกับติดงานแบบเยอะมากๆเลย ซึ่งณตอนนี้ผมได้ทำการปิดเทอมแล้วครับผม ผมสัญญาว่าจะกลับมาอัพคลิปเรื่อยๆรายอาทิตย์หรือ สี่ วัน หนึ่งคลิปเลย และผมยังไม่ลืมกิจกรรมแจกของนะ ผมเอามาแจกแน่ รอติดตามได้เลยครับผม และวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บายเหี้ยตัดโคตรด่าเลยคลิปนี้